โอ้เสียงดังแกะๆเลยนะเบิ่ง มาพี่น้องเฮ้ยอู้อบ อบแห้งพี่น้องอบแห้ง ใส่หมู โอ้คือเป็น กรอบๆเนาะมันเนาะเบิ่งพี่น้องเบิ่งดู โอ้เสียงดังแกะๆเลยนะเบิ่ง เด้อ อันนี้สูตรอบแห้งพี่น้อง โอ้ย ตัด ว่าสิเอามีดตัดเอ้ยว่าสิเอามีดมาพี่น้องมีดเอาไกลนะอบสูตรอบแห้ง เจียว เจียวเปรี้ยวหวาน อืม แซ่บอีกอย่าง ใส่หมูอบแห้ง ลมเย็นดีดี บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง ลมแห้ง กินเร็วปะล่ะ อืม ไส้อ่อน ไส้อ่อนหมูพี่น้อง เขาลองอบแบบไม่แห้งนะ ปกติ ปกติเอาไปลวก ลวกให้มันสุกนะครับพี่น้องแล้วมาอบอบซ้ำหนึ่งให้มันเหลืองในลองเอาไม่ได้แห้งแบบไร้น้ำมันนะ ไร้น้ำมันออกไปเบิดเลย โอเค จับเลย สูตรนี้ก็แซ่บด้วยกัน เจียว อืม กรอบดี ไม่มีน้ำมัน แต่บ่นิ่มปานใดพี่น้อง ลองเบิ่ง จริงๆเราต้องอบให้มันบ่ให้มันบ่ให้มันแห้งดีกว่า มันต้องยำง่าย <laughs> จนกรอบ แต่สูตรนี้มันจะเหนียว ข้อดีคือ เหนียวอยู่แต่ว่ามันกรอบ แล้วก็บ่มีน้ำมัน มันเลี่ยนน้ำมันออกไปเบิด แบบนี้ต้องเป็นกับแกล้ม เหนียวเนาะ เครื่องบินบ่ <laughs> อืม เดี๋ยวไปซอยหั่น กับแกล้มเนาะ <laughs> กินทีละหน่อยไปกินช้าไป นี่มัน มันกินเร็วบ่ได้ เอาเอาซ้ำนี่ก่อน ใส่หมู ไส้อ่อนอบแห้งพี่น้อง แซ่บอยู่กับแจ่วน้ำจิ้ม เปรี้ยวหวาน กินเร็วบ่ได้ เอามาลองเบิ่ง เดี๋ยวไปไปหั่นเดี๋ยวไปกับแกล้ม เอาคลิปนี้เอาซะพี่น้องขอบคุณพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผู้ใด เอาเขามาเบิ่งกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนี่ยถ้าคลิปมันสุภาพค่ะขอโทษขออภัยนำคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่สวัสดีครับ